สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ Hippo Audio Outlet นะครับ เรามาอยู่กับอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ อันนี้คือแบรนด์ของพี่ป๊อปนะครับผม
ครับ
พี่ป๊อปเนี่ยจริงๆเจอกันมาก็หลายปีแล้วนะครับ แล้วมีโอกาสเห็นผลงานมาเยอะนะครับ
อืมครับผม
แต่ละตัวเนี่ยคุณภาพทั้งนั้นเลยนะครับผม และผมก็มาสะดุดตากับตัวนี้ตั้งแต่มาเห็นปุ๊บเห็นละ เฮ้ยเล็กอะ
อืม ครับ
แต่อยากรู้ว่าข้างในดอกกี่นิ้ว
อ่าวันนี้เป็นดอก หกจุดห้า นิ้วครับ
หกจุดห้า ด้วย ไม่ใช่หกนิ้ว
ใช่จำนวน
โอ้โห
จำนวนสี่ดอกครับ
ใส่ไปละสี่ดอกครับ
ใช่ครับ ข้างในก็จะเป็นปากไฮสองปากครับ
ไฮสองปากได้ใหญ่แค่ไหนล่ะครับผม
ใช่ครับ ได้โถนมันนิ้วหนึ่งครับ
อ๋อโทนหนึ่งนิ้วโอเค
ครับผม สองตัว
แต่เป็น ferrite หมดนะครับผม
อ่าครับผม
เมื่อตอนกลางวันผมเดินไปนู่นเลย
ครับ
เปิดอยู่ใบเดียว
ใช่ใช่ใช่
โอ้โห เห็นอย่างนี้นะผมก็นั่งดูอยู่ เอ๊ะหกนิ้วมันจะไปได้ถึงไหน
แค่มปลาย อ่านใจ ผู้ชายบอก เป็นผู้
โอ้ยไม่ไม่ไม่ใช่เล่นนะ ตัวนี้น่าสนใจมากเลยครับ ราคานี้อยู่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่ที่ประมาณหมื่นสองครับ
หมื่นสองเอ๊ะ ด้านหลังสองทางสามทางมีให้เลือกได้ด้วย โอ
ใช่ครั้บ
น่ารักมากเลย
อันนี้อันนี้เผื่อเผื่อเป็นต่อ passive ได้ด้วยครับตัวเนี้ย
อืมนี่ด้านบนสามทาง ทำเป็น two way ก็ได้นี่เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ครับ
โอ้เข้าใจทำมากเลยครับ อันนี้ก็คือตัวที่เซตที่จับคู่กับมันมา
ใช่ครับ
ใช่ครับ passive ในตัวตู้
เอาจริงๆคอน concept วางไว้ก็คือจะเป็น Active สอง Channel นะครับ
ครับ
คือ Channel ละห้าร้อยวัตต์ที่หนึ่ง Channel แล้วก็อีกอีกห้าร้อยวัตต์อีกหนึ่ง Channel ครับ
อ๋ออีกห้าร้อยหนึ่งใช้ได้มาใส่ตัวนี้
ก็คือลิงก์ลิงก์ตัวนี้ได้เลยครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดเป็นตัว passive ตอนที่เราใช้อยู่ตัวนี้มันเป็นขนาดกี่นิ้วเนี่ยครับตัวนี้
ตัวไหนนะครับ
ตัวนี้ครับ passive อันนี้กี่นิ้วครับ
ตัว sub สิบห้านิ้วครับ
ตัวนี้สิบห้า
ใช่ครับ
โอ้เราชอบทำตู้เล็กเนาะดูพี่เอกก็ดูไม่เห็นว่า
ก็ คิดมาแบบคิดว่าน่าจะสเกลงานประมาณกลางๆครับ
อื
คือแบบเซลล์งานงานอีเวนต์ในกรุงเทพอะไรประมาณนี้ครับ
ม
ติดตั้งง่าย ติดตั้งเร็ว
โอ้ยจริง
คนคนย้ายก็รถเก๋งก็ไปได้แล้วครับ
โอ้เสียง
มี mix ตัวเดียว
เสียงนี้ได้เลยนะ
ใช่ก็เหมือนที่ผมเปิด interface ตัวเดียวแล้วก็เสียงก็จะประมาณนั้นครับ
นี่นี่นี่ครับเมื่อกลางวันนี้เขาเปิดแค่นี้แหละครับนี่มีแค่นี้เลย เปิดแล้วเสร็จนะครับแต่ข้างล่างนี่โอ้โหใส่ tarp เลยนะครับ เมกาเก้าศูนย์ศูนย์สองส่วนเสียงกลางนี่ก็ใช้ ที ดี เค นะครับสิบสาม
ใช่ครับ
ด้านบน ใช้เป็น เอ็ม ไอ อาร์ สี่แปดศูนย์ พี เลย
ครับ
นะครับ
แต่เมื่อตอนเมื่อตอนกลางวันฟังเป็นระบบ ไอ ไอ อาร์ อยู่นะครับ
อ๋อ
อ่า เป็น ไอไอ อาร์ อยู่
และตัว sub สิบห้านี้ใบเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้ พร้อมใช้ใช่ไหมครับ
ครับ
ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทครับ
ไว้กี่นิ้วเหรอครับสิบห้าตัวนี้
ตัวนี้ไว้ไว้น่าจะไว้ สามจุดห้า ครับ
ไว้ สามจุดห้า
ครับ
มาอีกแล้วของแปลกชอบจริงๆเลยไว้ สามจุดห้า อ๋อสามจุดห้าโครงหล่อ
ครับคงรอครับ
อืมครับ มีหน้าจะเล็กก็ไม่เล็กจะใหญ่ก็ไม่ใหญ่เสียงเนาะ
ก็น้ำหนัก
ไปได้ถึงนู่นเลย
น้ำหนักก็ลอง ลองยกดูได้ครับ
ไหนมา
ยกยกคนเดียวได้ลองดูครับ
ขนาดนั้น เฮ้ย
ขึ้นรถเก่งสบาย
เอาแหละช่างเกี้ยงครับมีคนชื่อคล้ายๆกันแล้วนะครับ <laughs> แบดแล่นเนี่ยครับมาเลยครับคอนเซปต์เดียวกันเลย โอ้โหเหมาะมากครับราคาก็ไม่สูงนะครับ
ครับ
ยังไงนะครับผมแฟนเพจคนไหนนะครับสนใจสามารถติดต่อพี่ Pop ตรงก็ได้หรือติดต่อผ่านทาง Hippo Audio ได้ทุกช่องทางนะครับผมส่วนวันนี้แค่นี้ครับผมขอบคุณมากคร
โอเค ครับสวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับ